ครั้งชื่อ Spingy ZX ได้ไหมครับ ได้สิคะน้องปิงน้องปิงคือช่างทำผมพี่นะคะฟังดีๆนะคะน้องปิง น้องปิงค่ะ อีเด็กเหี้ย เคยเป็นกุ้งไหมครับ เคยเป็นเชื่อไหมแล้วมันเป็นแล้วมันไม่ได้เงินพี่ก็เลยหันมาเป็นกะหรี่แทนไม่ได้เงินเหมือนเดิมค่ะอีดอก งงมากเป็นอะไรก็ไม่ได้เงินเลยรัฐบาลมันเหี้ยเนาะ สวยแบบพี่มะเขือต้องทำยังไงคะทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเองนะคะลูกและความไม่สวยก็มีในแบบของตัวเองเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้น <laughs> อย่าพยายามเลยค่ะมันยากพี่สวยขนาดนี้ไม่มีใครเทียบหรอกค่ะ อีกกลีบอันนี้งงมานานแล้วอยากให้พี่มาขอแก้ข้อสงสัยให้หน่อยค่ะอ่ะก็ต้องดูว่าเป็นกีของอะไรถ้าเป็นกีของประชาธิปไตยจะเป็น3กีบกีจะเป็น3กีบแต่ถ้าเป็นกีสลิมก็คือไม่มีกีบเพราะว่ากีบมันยุ่ยมันเน่าอีดอกเขาปิด OnlyFans กับ Pornhub แล้วหนูต้องไปดูที่ไหนคะ ริมสระค่ะ พี่เห็นยังมีคลิปริมสระอยู่เลยนะพี่ดูดิมันมีอยู่ พี่มาขอคะถ้าไปมหาลัยจะมีแฟนจริงไหมคะอยู่ที่หน้าค่ะ อยู่ที่หน้าถ้าเกิดหน้าเราแบบมันยากอาจจะอยู่ที่เงินนะอีดอกง่ายๆแค่นี้เลยนะสู้มีไม่มีไม่เป็นไรเรียนให้จบค่ะอีดอกทำไงให้เขามารักคะทำของค่ะ แต่ถ้าทำของไม่ได้แนะนำให้ทำงานหาเงินซื้อนะคะแต่ถ้าเกิดอุ้ยไม่ได้ค่ะหนู ไม่ได้เลยเลยก็ทำใจค่ะชีวิตเราไม่ต้องมีผู้ชายก็ได้ค่ะลูกค้าเอาชีวิตเอาให้รอดเอาให้มีความสุขอยู่กับเพื่อนฝูงไปค่ะ ถ้าไม่เป็นเงินภาษีแล้วหญิงจะเอาเงินที่ไหนเที่ยวล่ะคะ ถึงแบรนด์เสื้อผ้าหญิงจะมีแต่ก็ใช่ว่าจะขายได้เพราะฉะนั้นอย่าบ่นเลยค่ะมีหน้าที่จ่ายก็จ่ายไปอย่าเรื่องมาก อยากมีแฟนจังค่ะช่วงนี้เรียนออนไลน์ไม่ได้เจอผู้ชายเลยมีวิธีรับมือกับปัญหานี้ยังไงคะติวค่ะ ปัญหานี้คือประกอบเกิดจากความเงี่ยนของเราเราต้องติวเราตั้งใจเรียนเรียนไปติวไปไม่ผิดนะพี่ว่ามันอย่างน้อยก็เราก็เงี่ยนอย่างมีการศึกษาเก็บเงินได้100,000ทำไงดีคะระหว่างซื้อของที่ตัวเองชอบกับคืนให้เจ้าของ บางประเทศเขาก็ซื้อของให้ตัวเองไม่ได้คืนประชาชน มาขอคิดยังไงกับคนหนึ่งที่ชอบเราแต่เราชอบอีกคน เป็นเรื่องปกติค่ะนะคะพี่ก็เป็นค่ะก็คือถ้าเราชอบเขาแล้วเขาชอบเราเนี่ยอันนี้มันเหมือนแบบเป็นสิ่งที่นานๆเกิดขึ้นทีนะคะเหมือนดาวเคราะห์ชนกันนะคะอีดอกนะคะมันเป็นยากมากค่ะเรื่องการแต่งตัวสไตล์ชอบเราควรอธิบายให้เขาฟังยังไงดีก็คือมาบูลลี่เราในเรื่องสไตล์ที่เราชอบถูกไหมก็ไม่ต้องอธิบายค่ะแต่งๆไปเลยค่ะไม่เห็นจะจำเป็นต้องให้ใครเข้าใจเลยค่ะอีดอกกูจะแต่งแบบนี้เรื่องของกูค่ะกูมีความสุขนะคะเสื้อผ้าอยู่เป็นตัวแรงบันดาลใจของทรงผมค่ะคือ เขาตัดให้กูเองค่ะ เขาบอกว่าพี่ตัดเลยตัดเลยนางก็ตัดให้เพราะฉันมั่นใจกับร้านนี้อยู่แล้วใครสนใจนะคะก็คือไปได้ที่ร้านเธอแกสนุกเวอร์ฉันชอบมากทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เลยค่ะว่าทำไมตัวเองถึงสวยขนาดนี้พี่มามีแฟนพอจะรู้ไหมคะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอะไรที่มันหาคำตอบไม่ได้เนี่ยอย่าไปเสียเวลาหามันนะคะเขาเรียกว่าอาจินไตยนะคะอย่างพี่เองเนี่ยตอนนี้พี่ก็ยังไม่เสียเวลาเหมือนกันที่จะไปหาคำตอบว่าทำไมน้องมั่นได้ขนาดนี้ พี่มังงึกหมึกกับกุ้งเขาโกนหนวดไหมครับขนาดเรายังโกนเลย พี่หน้าเขาจะน่าจะไว้หนวดมากกว่านะคะอีเหี้ยคำถามเหี้ยอะไรเนี่ยหนูโสดค่ะและล้านมาก ไม่ได้เซอร์ไพรส์นะคะเพราะทุกคนก็เป็นกันอยู่ค่ะช่วงนี้ เห็นแฟนเก่าบ่อยมากทำไงดีคะ แทงหวยค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดคือแทงหวยค่ะแต่สิ่งที่โง่ที่สุดก็คือกลับไปค่ะ อายุ15จะคบกับคนอายุ20กว่าพี่ว่าแปลกไหมคะโดนญาตินินทามากมาค่ะ พี่ว่าไม่แปลกนะคะตัวอย่างมันก็มีให้เห็นอยู่ในทีวีช่วง2 ทุ่มเนาะ ชิล ทำไมผีกระหังต้องใช้กระด้งในการบินครับอ๋อ ถ้าใช้การบินไทยจะได้เป็นราชินีค่ะอีดอกเขาเลยไม่ไปอ่ะทำไมคนสวยอย่างเราต้องโสดคะ คำตอบมันก็มีอยู่ในคำถามนะคะเพราะว่าเราสวยไงคะคนสวยก็ต้องโสดสิคะอีดอกผู้ชายให้เลือกเยอะทำไมอ่ะทำไมต้องรีบอ่ะทำไมต้องด่วนสรุปอ่ะ เป็นคนสวยก็คือขอเลือกก่อนค่ะ คุยกันเหมือนคนจีบกันแต่เขาบอกเราเป็นพี่น้องบ้างเพื่อนบ้างแต่บอกคิดถึงอยากกอดหมายความว่าไงคะเขาเงี่ยนค่ะ หล่อกับรวยควรเลือกใครครับแล้วแต่นะคะแล้วแต่คนถ้าเราสวยแต่จนพี่แนะนำให้เลือกคนรวยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สวยมากแต่เรามีเงิน เราก็เลือกคนหล่อไปสิอีดอก แล้วแต่ อยากมีความมั่นใจเหมือนพี่มะเขือจังเลยค่ะ เอาจริงๆฉันก็ไม่ได้มั่นใจในทุกๆเรื่องหรอกมันก็มีหลายเรื่องที่ฉันไม่ได้มั่นเนาะ แต่อีโรเทียเนี่ยดังมากเลยสัตว์อาการที่เพื่อนขาดผู้ชายไม่ได้นี่มีวิธีรักษาไหมคะ ปล่อยเลย หนูเคยเห็นเพื่อนมีแฟนแล้วเพื่อนไม่กลับมาหาเราไหม มันเกิดขึ้นไหมมันเคยเกิดขึ้นไหม ไม่เคยเพราะเพื่อนจะสมสารกลับมาตลอด คุยกันอยู่ดีๆเขาไปเปิดตัวกับอีกคนทำไงดีคะ แปลว่าเขาไม่ได้เลือกเราไงคะจะทำยังไงอะคะเขาไม่เอาเราค่ะลูกนะคะไปหาคนที่เขาเอาเราค่ะเขาชอบเราค่ะหาใหม่ทำไมช่วงนี้พี่มะนาวชอบใส่ชุดโจรปล้นร้านทองไปกินข้าวข้างนอกคะ อีดอกกูก็เสี่ยงโดนเข้าคุกเข้าตารางอยู่มึงเข้าใจไหมกูก็ต้องปลอมตัวนิดนึงนาตาชาโรบานอฟหนึ่งนะคะอีดอกเดี๋ยวคนจำได้ค่ะ พระเจ้าตากกู้กรุงศรีทำไมคะในเมื่อตอนนี้มีไมค์หมดหนี้ หนูทุกคนไม่ได้ร้องเพลงเพราะค่ะพระเจ้าตากจะไม่ได้ร้องเพลงเพราะก็ได้หนูเคยฟังพระเจ้าตากร้องเพลงหรือยังเขาอาจจะแบบ ท่านอาจจะสำเนียกตัวเองว่าเราไม่ได้ร้องเพลงเพราะเขาเลยต้องไปกู้กรุงศรีพี่มะเขือคะเราควรเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไหมคะ เป็นชู้ผัวคนอื่นก็เป็นมาแล้วเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าแค่นี้อย่ากระแดะ เป็นไปเถอะ How to จีบนักบาสหน่อยค่ะพี่มอขอ เป็นนักบาสนี่คือต้องสูงนะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้หญิงที่สูง แนะนำให้ตีพ่อตีแม่ได้เลยค่ะ ถ้าอยากได้ผู้ชายมากกลับบ้านไปตีแม่เลย รับมือกับคนที่ชอบ body shaming ยังไงคะเป็นคนอวบแต่ชอบแต่งตัวมากๆแต่เจอคนคิดลบบ่อยๆช่างแม่งมันดิอีดอก มันคือตัวกูค่ะมีความสุขแต่งค่ะแต่งไปเลยพี่สนับสนุนเต็มที่บางทีไม่ต้องไปแคร์คนอื่นนะคะลูกถ้าเราคุยกันมาตั้งนานแล้วบอกเป็นแค่พี่น้องต้องทำไงคะ ก็ไม่มีอะไรกับพ่อเขาค่ะแล้วก็ทีนี้เราจะได้เป็นแม่เขา พี่มะขินคะม้าเรียกเป็นเม็ดหรือเป็นตัวคะ เรียกตำรวจค่ะอีดอกอะไรให้จิมมี่หอมบ้างคะใช้เงินค่ะถ้าเรามีเงินจิมมี่หอมทันที เรามีเงินทุกอย่างจะดีขึ้นทันที พี่กับพี่อิดเป็นอะไรกันคะ
เป็นคนกับสัตว์เลี้ยงครับ
เป็นคนกับสัตว์เลี้ยง
คนกับสัตว์เลี้ยง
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 สัตว์เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงคน
สัตว์เลี้ยงคนคนสัตว์เลี้ยงสัตว์
ไอสัตว์ ใน
เออ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เออทำได้ไหมทำได้
แม่ของโมนิก้าชื่ออะไรคะชื่อซาแมนต้าค่ะคุณแม่ชื่อซาแมนต้าค่ะ